เฝ้าแต่คิดวันเธอลับดับจางหาย คำสุดท้ายก่อนเธอนั้นจะจากไป ทิ้งคำลา ไม่อาจเข้าใจ คำสุดท้ายสิ้นเสมอ แล้วเจอกัน
สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดง
ฟ้าเมตตาพืชเวลาคู่ขนาน
ได้เดินทางมาสถานที่แห่งหนึ่ง ได้มาเจอสิ่งมหัศจรรย์
ให้ เห็น
ที่มีคุณค่ามากๆ
เหตุการณ์งานกุศล
และอยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทย
โมทนาการบวชนาคเธอเป็นคน
ได้รับรู้ว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังลุงแดงนี้ทั้งหมด
จิตหลุดพ้นจากเวรกรรมข้ามบาย
กำลังจะทำสิ่งดีๆ เพื่อให้เมืองไทย เราได้มี โอกาสกลับมาเป็นสยามเมืองยิ้ม
ฟ้าเมตตาที่ผ่านมาเพิ่งได้รู้
พวกเราจะรวบรวมคนไทย ให้มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ถูกลดภพ
เพื่อให้พวกเรา
ลดชาติลดศักดิ์ศรี
ทุกกลุ่มวัย ไม่ว่าจะเป็น Baby Boomer Gen X Gen Y Gen Z หรือ
ริษยาละเลยศีล
Gen Me พวกเราจะหันมา
และอวดดี
ผสมความเหมือนผสานความแตกต่างเพื่อให้เมืองไทยกลับมาเป็นสยามเมืองยิ้ม
จากนาคี ลดลวงเป็นเงือกส
และให้คนทั้งโลกได้หันมา
ศีลเสม
เที่ยวเมืองไทย มาศึกษาเรื่องปัญญาเพื่อการเปลี่ยนแปลง วันนี้โปรดติดตาม
แล้วเจอกัน
เบื้องหลัง ผู้ที่อยู่ในห้องนี้กับ
ศีลเสมอ
สิ่งที่ มีคุณค่าสิ่งนี้ เร็วๆนี้เราจะมาเฉลยให้ทุกท่าน
เจอ
ได้เห็นว่าเรากำลังจะร่วมด้วยช่วยกันให้เมืองไทยเป็นมหาอำนาจด้านปัญญากันอย่างไรนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
ศีลเสมอจึงเจอกัน